สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีแปลงสวยที่จะนำมารีวิวทุกท่านรับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ในตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขามนะครับ แปลงตรงนี้เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 254 ไร่นะครับ เป็นแปลงที่ทำเลดีนะครับ ใกล้ๆกับถนนสายหันคาบ้านไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
นี่ครับ แปลงใหญ่นะครับ แปลงนี้ เข้ามาจากถนน ลาดยาง อันนี้เป็นถนนวิ่งไป บ้านไร่อุทัยธานีนะครับ อยู่ใกล้เข้ามาเพียง 60-70 เมตรนะครับ นี่ครับ เริ่มตรงนี้ ที่สวยครับ 200 กว่าไร่นะครับ 240 ไร่ จุดเด่นๆก็คือเห็นวิวเขาสวยนะครับ เราอยู่ใกล้ถนนสายหลักเลยครับ อันนี้เหมาะสำหรับ ทำโกดัง ปลูกบ้านทำสวน ที่สวยๆนะครับ เดี๋ยวลองขับรถพาไปดูนะข้างในนะครับ เป็นยังไง โอ้ ตรงนี้มุมสวยนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้นใหญ่นะครับ ถนนสายหลัก ที่วิ่ง รถกำลังวิ่งไปอำเภอหันคานะครับ ตรงนี้อำเภอเนินขาม ส่วนถ้าวิ่งไปด้านขวามือก็จะไปยัง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วิวเขาสวยนะครับ โอ้ เป็นเนินลงไปข้างล่างนะครับ แปลงตรงนี้ อันนี้เพิ่งมาถึง เลยกลางแปลงมาแค่นั้นนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่แปลงใหญ่นะครับ ขนาด 240 กว่าไร่นะครับ วิวเขาสวย เป็นที่เนินสูงนะครับ น้ำไม่ท่วม ใกล้กับถนนสายหลักนะครับ วิวเขาสวยมากเลย มีชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับ ก็เหมาะสำหรับทำเกษตรขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเนินสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ด้านติดถนนจะเป็น ที่ต่ำกว่าด้านท้ายแปลงนะครับ โอ้ย นี่ครับวิวเขา อันนี้เป็นหุบลงไปข้างล่างหน่อยนะครับ สวย ตรงนี้เป็นจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนั้น ตรงนั้นก็จะเป็น ไปอำเภอบ้านไร่ของอุทัยธานีนะครับ ส่วนภูเขาลูกนู้นก็จะเป็นทางไป เขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้างนะครับ แปลงใหญ่นะครับ มองตรงนี้ก็มองเห็น โบสถ์ อยู่ตำบลสุขเดือน5อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวเราพาขับรถไปอีกนะครับ ไปยังท้ายแปลง อันนี้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ เลยครึ่งหนึ่งนิดเดียว นี่ครับตรงท้ายแปลงนะครับ ไกลมาก อันนี้ก็จะ ไปอีกตรงนู้น อันนี้ก็วิ่งไปยังถนนเส้นหลักนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นที่สูง มองเห็นวิวเขาสวยๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวครับจอด โอ้ วิวเขาสวย อันนี้ด้านท้ายแปลงก็มองเห็นวิวเขานะครับ สวยๆ โอ้โห ท้ายแปลง อันนี้เป็นที่สูงนะครับ มองเห็นวิวเขาสวย เนี่ยที่ของเราโค้งไว้นู่น ท้ายแปลง ด้านหน้าก็เห็นวิวเขาตรงนู้นนะครับ นี่ครับท้ายแปลงตรงนี้ก็ วิ่งไปอีก200เมตรนะครับ จากนั้นก็ตรงมาเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็คือถนนที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็ ด้านนี้ก็จะติดถนนเส้นนี้ยาวประมาณกิโลกว่านะครับ กิโลกับอีก200เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตรงท้ายแปลงก็จะเห็นวิวเขาสวยนะครับ ตรงนี้ลมเย็นดี แปลงใหญ่นะครับ
ครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 254 ไร่นะครับ ซึ่งแปลงตรงนี้นะครับ เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ ขายเพียงไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นน3กนะครับ จุดเด่นๆก็อยู่ใกล้กับถนนสายหลักนะครับ เป็นถนนหันคาบ้านไร่นะครับ เข้ามาเพียง 60 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตก็ 166 กิโลเมตรนะครับครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านรับชมอยู่เรื่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ